Promise that you'll catch me.
ก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมโจ Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม คุกกี้ตัวใหม่นะครับก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นขอรับของแป๊บ เอ๊ะทำไมมันค้างๆกันเนี่ย โคตรกระตุกเลย โอเคครับไปสุ่มกันเลย ก็จะเป็นคุกกี้รสฉลามเชอร์เบตนะครับก่อนจะสุ่มผมขอสุ่มพวกนี้ก่อนนะครับ โอเคเกลือโอเค อันนี้ได้ สุ่มคุกกี้ระดับสูง โอ้โหไม่อยากลุ้นเท่าไหร่นะครับเนี่ย โอเคครับไม่ออกครับออกมาปลา3ชิ้น4ชิ้นนะครับ ไปต่อครับ ออกมาบ้างสิ ยังพอมีลุ้นนะครับ รอลุ้นเลยโอ้โหตาแดง ตาแดงมันแยงตาเหลือเกิน ไปต่อกันที่ ฉลามเชอร์เบตครับเป็นตู้ของฉลามเชอร์เบต ได้ครับต่อเนี่ย โอเคครับมีโอกาสได้นะ เดี๋ยวต้องรอดูหน่อย ตัวแรก หัวหอมเอามาทำไมวะเนี่ย บีทรูส อะไร โหชิ้นส่วนนะครับ ออกมาแล้วนะครับชิ้นแรกชิ้นส่วน หนังขวา มาดูกันตัวอะไรเอ่ย โอเค ได้แล้วครับ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค โอเคครับงั้นขอไปดูในคลังหน่อยแล้วกันนะครับ ปั๊บ โอเคครับก็อัพเค้กเวลเวทก่อน น้องโออยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง เป็น อัพ ท็อปปิ้งเปิดหมดโอเค ปึ๊บ โอเคครับคลิปนี้ก็ จบการสุ่มแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับบ๊ายบาย